อืม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามความฝันปู่อีกแล้วงวดที่แล้ว
อืม
9779นะครับก็กลับหัวกลับหางก็ได้นะครับ
อืม
มาตามความฝันปู่อีกนะครับต่องวดนะครับ ไม่ใช่ต่องวด <laughs> ใกล้จะออกแล้ว งวดนี้เป็นไงบ้างปู่ฝันดีหรือยังครับ
อืมก็ รู้สึกว่าฝันดีอยู่นะ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับ ทุกวันนี้มีแต่การ นอนสมาธิไปก็จะไปประกอบพิธีตาม ป่าตามเขาอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
มีแต่เจอวัดร้างมีแต่ ป่ามีแต่เขาอะไรประมาณนี้นะ มันเหมือนคล้ายว่าเราไปเมืองบางบทอะไรอย่างเงี้ย มีมนต์ให้ไปทำพิธี บางครั้งบางทีก็ ตื่นมามันก็จำไม่ค่อยได้ แต่ดูไปแล้วลักษณะว่า เราไปเหมือนเราไป โปรดภพภูมิวิญญาณอะไรประมาณนี้เพราะเราสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดอยู่ตลอดเวลา ออกพรรษาอย่างเงี้ย พอ ล้มหัวลงหมอนก็ นอนสมาธิมันก็ไปแล้วจิต ไปก็ไปประกอบพิธีนู่นนี่นั่น ก็เจอแต่ผู้คนที่เราไม่รู้จักนะเนาะ เพราะมันเป็นเมืองภูมิภพภูมิวิญญาณนะ บางทีก็ไปเจอคนที่ ยังมีตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ตายไปแล้วก็ไปเจอ เขาก็อยู่ในเมืองบางบท บางครั้งเขาก็ทักบางทีเขาก็เดินผ่านเฉยเหมือนเราไม่เห็นเราอะเนาะอันนี้เมื่อคืนนี่แหละฝัน ในรูปแบบนี้ คือ ฝันเห็นพ่อเนาะที่เสียไปแล้ว
ค่ะ
พ่อท่านเสียไปแล้ว ทีนี้ <coughs> ท่านก็บอกว่า ท่านมีอยู่สองร่างร่างหนึ่งกันว่าอีกร่างหนึ่งท่านโดน เหมือนว่าโดนฆาตกรรมนะ แล้วเขาก็ไปผ่าท่านผ่าศพ
อืม จ้ะ
เป็นชิ้นชิ้นชิ้น แขนไปขาไปตัวอะไรเนี่ย
งวดที่แล้วเข้าไหม เข้า
ทีนี้ก็ พ่อบอกว่า ไปช่วยเผา หาเศษ สังขารพ่อไปเผาให้ด้วย มันว่าอย่างนี้เนาะ ปู่ก็เอ๊ะไปยังไงอะพ่อไปอยู่ตรงไหนยังไงท่านก็พาไป ท่านไม่ได้เดินเหมือนมนุษย์เราหรอก ท่านลอยไปเนาะ ลอยไปแล้วก็ชี้นู่นไงแขนพ่อที่เขาพาแล้วก็เขาโยนทิ้งตรงนั้นเอาไปให้สัปเหร่อเผาให้พ่อด้วย ท่านว่าอย่างนี้เนาะอันนี้พ่อบังเกิดเกล้านั่นแหละที่ท่านเสียไป
ค่ะ
เราก็เลย สัปเหร่ออยู่ตรงไหนอะพ่อ เราก็ไปจับแขนพ่อที่โดน เขาผ่าเป็นชิ้น
ค่ะ
โดนฆาตกรรมไม่รู้ว่าชาติไหนภพไหนหรือภูมิไหนของท่านไม่รู้ ท่านชี้ไปอย่างนี้ว่าสัปเหร่ออยู่ทางนู้น ก็มีผู้คนเยอะแยะไม่รู้จักเขาหรอก มีแต่บุคคลตัวประหลาดทั้งนั้น แล้วก็มีสัปเหร่อนี่ก็ยังเป็นหนุ่ม วัยฉกรรจ์ เขาเป็นอาจารย์เผาศพ เลยเรียก ช่วยเอาแขนเนี่ยเจอแล้วเนี่ยแขนของพ่อเนี่ย ไป ฌาปนกิจด้วย ท่านจะได้หมดห่วงสักทีท่านว่าอย่างนี้ ท่านก็ลอยอยู่ก็ชี้ไป เนี่ยแขน สัปเหร่อเอามาท่านเดี๋ยวผมจะฌาปนกิจให้ท่านเอง ก็ จับแขนพ่อนี่ผ่าตรงนี้ตรงบ่านี่ แล้วเขาก็โยนใส่กองไฟ พอสักพักหนึ่งก็ปู่ก็ตื่น ก็จำได้แค่นี้ก็ตื่นขึ้นมา ตื่นมาก็ประมาณ 4:30 เกือบสว่างแล้วล่ะเกือบ 5:00แล้วล่ะ ก็เลยเอ๊ะทำไมฝันเพราะเราเองไม่เคยฝันแบบนี้แต่ทำไมพ่อมีสองร่างอีกร่างหนึ่งโดนฆาตกรรมอีกร่างหนึ่งมาบอกให้เอาแขนไปเผา ก็เลยคิดว่าพ่อเนี่ยก็ ยังไงก็ท่านก็คือ สูงสุดไปแล้วกับความที่เราถือว่าท่านเป็นอรหันต์ เป็นพ่อของเราเนาะแต่ท่านเสียไปแล้ว
แล้วตีเป็นเลขไงปู่ทีนี้ฟันแดง
ปู่ก็เลยตีแบบนี้นะ
ตีเป็นเลข
แบบนี้
ครับ
จะได้เลขนี้
ครับ
019
019มันยังไงปู่จะตีได้ยังไงหรือว่าเป็นเลข
9นี่ก็หมายถึงว่าเลขสูงสุดเนาะเลขมงคลใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พ่อนี่ก็ท่านก็เห็นท่านก็เท่ากับว่าเราเนี่ย มงคลแล้ว
ครับก็เลยตีเป็น9
เลยตีเป็น9 0ก็คือท่านเสียไปแล้วก็คือ 0ใช่ไหม
0 เสียไป
อืมค่ะ
แขนข้างหนึ่งก็เลข1
ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แขนข้างก็เป็นเลขหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าเห็นตอนชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเขาเผาไปหมดแล้วแต่ยังขาดหายแขนข้างหนึ่ง
เขียนมัน
ทีนี้พอท่านพาให้เราไปเจอก็
แขน
ปู่ก็เลยตีเป็นเลข1นะ เพราะมันข้างหนึ่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่ทั้งสองข้าง
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือภูมิวิญญาณเนี่ยหรือจิตวิญญาณคนที่เสียไปแล้วก็เลข0อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
จ้ะ
ปู่ก็เลยตีในลักษณะนี้
เป็น90
อ่า อืม
9091นะคะ 901109
ปู่ก็ไม่เคยฝันแบบนี้เลย
ไม่เลยนะ
ไม่เคย
มันแปลกมาก
ค่ะ
ปู่
อืม เนี่ย
เอาวางเลย
ฮัลโหล
โอเค
แปลกมากเลยไม่เคยฝันแบบนี้
ฝันแปลกมากแล้วท่านก็ไม่ ท่านลอยอยู่นะ พ่อเนี่ย ท่านไม่ได้เดินเหมือนมนุษย์ในพื้นดินแต่ท่านจะลอยอยู่ประมาณ ครึ่งต้นไม้อ่ะต้นไม้สูงประมาณ3 เมตรอ่ะประมาณนี้
อืม
ก็คิดว่าท่านน่าจะให้เรา ไปช่วยเหลือท่านในภพภูมิอะไร อาชาติ อีกชาติหนึ่งอะไรท่านอาจติดกรรมอะไรอยู่นะ อะไรอยากให้เรานะเมื่อเราปฏิบัติแล้วก็เวลากรวดน้ำเราก็จะเรียกท่านตลอดให้ท่านมารับส่วนบุญส่วนกุศล
019
อืม
1เป็น7ก็ได้ได้ปู่เนาะ
ใช่ใช่
1กับ7แทนกันได้
จะเป็นอย่างนั้น ปู่จะเขียนไปอย่างนี้มันจะ อันนั้นไปไหม มันจะ
เยอะบ่ปู่
เยอะไปไหมหรือยังไง
เอาไปให้ปู่เขาตีเอาเองใคร
ก็
เพราะว่า
ให้ FC
ชอบเนาะ
ปู่จะตีกลับให้ไง
เลือกเอา ค่ะ
019กับ901
ค่ะก็ตัวเดียวกันนี่แหละปู่
ใช่
เพียงแต่ว่า
แล้วก็ 90 91แต่ก็ให้กลับเอาด้วย
จ้ะ
เนาะมันก็แม่นมากนะเพราะมันชัดมากไม่ใช่ว่ามันแม่นเนาะมันชัดมาก
90
มันเหมือนว่าพี่
90 60ก็ได้เด้อนะ FC
เหมือนว่าปู่เนี่ย ถอดจิตตัวเองไปหมด
อืม
ตื่นมาเนี่ยมันชาไปหมด เหมือนว่ามันจะไม่รอดนะเวลาเรารู้สึกตัวมันกว่าจะขยับตัวได้ มันเหมือนว่าเราชาไปครึ่งตัวนะ เราถอดจิตไปไปเจอในรูปลักษณะนี้
ครับแล้วภพภูมิที่ปูอยู่ตรงนี้คือเล่าประวัติให้ฟังมานี้ที่ปูได้สร้างตำหนักที่ไปที่มาเป็นยังไงบางปูถึงสร้างตำหนักได้
ก็
เร็วมากขนาดนี้
ตรงนี้ ถ้าจะเล่าเนาะ
ยอๆนิดหนึ่งปู
มันเป็นสถานที่ คนเก่าก่อนเขาเคยอาศัยอยู่ เป็นชุมชน สมัยโบราณเนาะ เพราะว่าไอ้ที่ปู่เล่ามาแบบนี้ก็คือครูอาจารย์ ที่ตอนนั้นเนี่ยปู่จะมีอุปสรรคในเรื่องการดำรงชีวิตตลอด ได้เงินมาหาทองมาก็ไม่เหลือ เดี๋ยวก็ครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นนู่นเป็นนี่ แต่ตัวปู่นี่ไม่เป็นไรนะ สำคัญอยู่ที่ครอบครัวลูกเมียเนี่ย แม่บ้านลูกหลานเนี่ย มักจะเจ็บป่วยบ่อย อย่างเงี้ย